เอาละครับยกที่หนึ่งครับ เข็มขัดอยู่ที่สุราษฎร์ธานีแน่นอน
<laughs> แน่นอนครับมุมแดง ดีน่าพียูผ้าใบครับน้ำเงินเพชรน้ำงาม อืมกรรมการของเราก็น่ารักเหลือเกินครับพิไลวัน กาญจนะนะครับ
ดูสวยๆอย่างนี้นี่ อย่าไปตอแยแกนะครับ ดุน่าดูครับ อือหือ
นี่กรรมการเรานี่นักชกปริญญาตรีอ่าเรียนไปด้วยชกมวยไปด้วยแล้วก็เป็นกรรมการด้วยครับอืมตอนนี้ได้หลายอย่างเลย ต่อยอดครับต่อยอด
ขวาด้วยกันทั้งคู่แหละครับ พยายามจะหาช่องเข้าทำกันอยู่ครับทักทายด้วยแข้ง เช็คยางเช็ค ดูโอ้ยจังหวะถีบ สวยงามครับ
อ่าแล้วครับนี่ดาร์บี้แมตช์เมืองสุราษฎร์ครับอ่าเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะงานชักพระประเพณีสุราษฎร์ธานีครับ มุมแดงนี่หน้าตาคมขำเลย ดีน่าพียูผ้าใบน้ำเงินนี่เพชรน้ำงาม
โอ้จังหวะต่อยขวาของดีน่าเมื่อกี้นี่ทำได้ดีครับแต่ก็เจอแข้งขวาของเพชรน้ำงามนั้นรอสวนอยู่แล้วครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างนะครับพยายามจะเช็ค เช็คฐานก่อนครับว่าแข็งแรงแข็งแกร่งขนาดไหนครับ
พยายามยังใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ครับพยายามจะเช็คระยะแล้วก็แข้งขวามาเลยครับ อืม สำหรับทางด้านเพชรน้ำงาม อืมอ่านี่ สองนาทีพักสองนาทีห้ายกครับสำหรับคู่มวยหญิง อืมอ่า
มีเข็มขัดแชมป์ มวยไทยหญิงสิงห์ป่าตองเป็นเดิมพันครับขยับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับดีน่า โอ้เพชรน้ำงามบอกไม่เป็นไรหมดยกที่หนึ่งครับ
ว่าครับสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับมาดูยกที่สองครับ มวยหญิงดีน่าเจอเพชรน้ำงามครับสุราษฎร์ธานีด้วยกันครับ
โอ้รูปร่างสรีระนี่ต้องบอกใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ อาวุธมวยก็ใกล้เคียงกัน เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่โอ้ยหลอกถีบแม่เห็นดาเมียนอาราบัสอาราบอสนะครับทำไว้เมื่อกี้
ดาเมียนวันนี้ กลับมาแจ้งเกิดหรูเลยครับสำหรับนักชกจากฝรั่งเศส
ลูกหลอกหลอกจะเตะอย่างนี้ครับแล้วเปลี่ยนเป็นถีบในคู่ต่อสู้นั้นไม่ทันระวังแล้วครับโอ้โหหมัดหนึ่งสองเดินหน้าแล้วครับเพชรน้ำงามเอาแล้วครับเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับ
อ่าครับเกมเปิดแล้วครับเพชรดำงาม อ่าค่อยๆเบียดค่อยๆขยับครับอ่ายืนกันใกล้ๆครับ หมัดหนึ่งสองครับอืม
โอ้จังหวะต่อยหมัดเจอสวนด้วยแข้งขวาเลยครับ อือ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าอาวุธทันกันครับคู่นี้อยู่ที่ใครจะฉกฉวยจังหวะและโอกาสได้ดีกว่ากัน
อ่าโอ้ย อ่าหมัดขวามาดีน่าเจอแข้งคืนครับ อืมแต่ว่าดีน่านี่ก็มีลูกถีบครับอ่าจุกจิกกวนใจ
อาวุธทันกันรูปร่างใกล้เคียงกัน ต้องยืมคำของเอฟแล้วก็บอกว่าอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ
อ่าเน้นกันยาวๆครับดูกันยาวๆ อืมแข้งขวามาขวาไปครับอ่าอ่า อืมโยกขยับเพชรน้ำงามอ้าวดีน่า
เรื่องยังไม่ร้อนหรือเปล่าโอ้นี่ครับจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งแต่เจอแข้งซ้ายสวนเหมือนกันครับ แม่ทันกันจริงๆครับคู่นี้เอาละครับแข้งขวาขยับเลยครับดีน่าแม่มีหลอกมีจริงครับ
อ่า นี่ค่อยๆแล้วหมดยกที่สองก่อนครับ
สดทางช่องห้า ขอบคุณพลเอกนิรันดรศรีกชานะครับผู้อำนวยการ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าครับ และขอบคุณ สมศักดิ์จุลกาเสเอกเมืองนนท์เสวุฒิวีเคเกาใหญ่และเสวีบุญหลายนะครับที่ให้การสนับสนุนโปรเตอร์หนุ่มน้อยมาโดยตลอด
อ่าแล้วมาดูยกที่สามครับครึ่งทางครับต้องบอกว่าครึ่งทาง อืม แม่เข็มขัดแชมป์ไม่หนีไปไหนครับสุราษฎร์ธานีแน่นอนครับ
ถึง วินาทีนี้นี่ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ ว่าใครจะคว้าแชมป์เอาละครับเพชรน้ำงามเบียดแล้วครับเบียดแล้วครับ ดีน่ากดแขนไว้ยังตีกันไม่ถนัดครับ
อืม งานนี้ต้องบอกว่ายังดูไม่ออกบอกไม่ถูกอืมเกมมันยังคู่ขี้ครับ นักมวยก็ต้องขยันกว่านี้นะครับอืม
โอ้ยืนมวยสวยด้วยกันทั้งคู่เลยครับขยับมาวางแข้งมาจังหวะเกี่ยวแล้วพยายามจะโต้คืนครับ
อืม ยืนกันใกล้ๆครับ อืมขยับเพชรน้ำงาม อ่ะโอ้ยดีหน้าครับอ่าสายลำตัว อืมโอ้เจอแข้งขวาครับอืม
เอาแล้วครับงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยตัวเสริมแล้วครับเพชรน้ำงามแม่ดีน่าก็มีโต้มีส่วนตลอด อือ อยู่ที่ใครชิงจังหวะได้ดีกว่ากันครับ เพชรน้ำงามพยายามจะเล่นงานฐานล่างดีน่าขยับวางแข้งขวาเกี่ยวจังหวะคืนด้วยแข้งขวาครับ
อ่าพยายามจะอืม จังหวะวางแข้งนี่ถือว่าใช้ได้นะครับเพชรน้ำงาม อ่าดีน่า อืมค่อยๆขยับครับเปิดเกมบ้างครับ อืมโยกเข้าไปโยกเข้าไปอ้าวหมดยกก่อนหมดยกก่อน
พฤหัสบดีถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเราได้รับการสนับสนุนจากพลเอกนิรันดรศรีคชาแล้วก็ นายหัวด็อกเตอร์ชัยนันท์สุทธิกุลครับอ้าวแล้วครับโอ้พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้ววงในวงใน ปักด้วยศอกเอาละครับจังหวะไล่แขนดีน่าขวางหน้าไว้โอ้ยเพชรน้ำงาม
เอาละครับมีความพยายามสูงครับสำหรับเพชรน้ำงาม ศรพิชัยครับแข้งขวาครับแข้งซ้าย อืมอ้าวครับอืมเริ่มจะทำได้ดีครับแข้งซ้ายแข้งขวาของทางด้านเพชรน้ำงามครับ
โอ้โหคนละดอกคนละทีแล้วครับ ต้องบอกว่าอาวุธทันกันจริงๆดึงจังหวะดึงแล้วคืนยังไม่ถนัดครับถีบไว้เลยครับดีน่า
ดีน่าพยายามจะเน้นอาวุธยาวๆครับอ่าพยายามจะเน้นที่ถีบครับ อืมอ่า
โอ้โห ยังดูไม่ออกเลยนะครับโอ้โห ขยับ อ่าชิงจังหวะกันอยู่ครับวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนอ่า ดีน่าแกมีดีตรงมีแข้งซ้ายสลับนะครับเอาละครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง
อ่าแล้วก็ต้องบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับแม่เกมยังแบบ แม่ยังผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ แบบนี้ดูยังไงครับดูยังไงก็ได้ครับแต่ต้องดูให้เหมือนกรรมการ
อือหือ ใครหลุดใครหลวมไม่ได้เลยครับคู่นี้เอาละครับสายวัดระยะเจอหมัดขวาสวนพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอหมัดขวาเลยครับโอ้โห ไม่หนักไม่แรงแต่ทำลายจังหวะได้ดีครับ
อ่าอืมตั้งแล้วแทงตั้งแล้วเสียบครับดีน่า แม่กลางยกนี่เริ่มจะทำงานดีได้ดีขึ้นเลยครับ อืมอ่า ขยับเดินครับ
เพชรน้ำงามขยับเข้ามา ดีน่ารอจังหวะทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้โหเจอแข้งซ้ายสวนฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับช่องห้าถ่ายทอดสดอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ
อ่าแล้วครับมาดูยกสุดท้ายครับอืม อ่ะ ใครจะได้รับการชูมือแล้วครับแม่มาดูกันที่อันห้าเลยครับ แล้วก็คว้าเข็มขัดแชมป์ในพิกัดเก้าสิบสามปอนด์ไปครอง
เอาละครับพยายามจะเร่งเครื่องเลยครับเพชรน้ำงาม โอ้โหดูครับอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีจัดได้ถูกคู่เลยครับเอฟ
อ่าดูว่าจะมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับอืม อ่าอย่าเพิ่งมั่นใจครับอย่าเพิ่งมั่นใจ
โอ้โหจังหวะวงในครับ อ่า เพชรน้ำงามพยายามจะเบียดเข้าหา ดีน่าโยกหาเหลี่ยมหาจังหวะอยู่ครับ
อ่ามา อืมยังยังมีความพยายามครับนี่ครับแข้งขวาครับอืม อืม อ่า โอ้โหแต่ว่าทางด้านดีน่านี่ พยายามจะ โชว์สเต็ป
โยขยับครับซ้ายวัดระยะแล้วครับดีน่า เพชรน้ำงาม โอ้โหดูครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับแม่ แต่อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมอยู่สม่ำเสมอนะครับว่าสามคนบนเวทีนั้นไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน
<laughs> แล้วก็นี่ครับ
อย่ามั่นใจนะครับเอฟอย่ามั่นใจ
เข็มขัดไม่ไปไหนครับอยู่ที่สุราษฎร์แหละครับ <laughs> อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายแหละครับ
<laughs> อยู่ที่กับ
เวลานี้ต้องบอกว่านับถอยหลังแล้วครับงานนี้นี่เวลานี่นับหมดยกสุดท้ายครับ
อ่า